ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับช่องสไตล์บ้านๆนะครับวันนี้มาอัปเดตเครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านนะครับวันนี้ก็ มาอัปเดตชุด sub 10 นิ้วแม่เหล็ก180นะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับชุดนี้ ไว้3นิ้วครับเสียงกลาง6นิ้วครึ่งนะครับแม่เหล็ก120นะครับเป็นโครงปั๊มนะครับชุดนี้ หน้าเขียวนะครับ เป็น ฝา Kevlar นะครับชุดนี้ เสียงแหลม4นิ้วครับ2คู่ครับ pre 2ตัวครับเหมือนเดิมครับ pre คุมเสียงตัวหนึ่งแล้วก็ pre คาเกตตัวหนึ่งนะครับเครื่องเล่น ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็วัดโวลต์ปลั๊ก input มีพร้อมนะครับครบเซต power 2ตัวนะครับขับ sub ตัวหนึ่งครับ 2,800 วัตต์นะครับตัวหนึ่งขับ sub นะครับ ตัวบนก็เป็น class AB นะครับขับเสียงกลางกลางแหลมนะครับชุดนี้นะครับเป็นโทนสีดำเขียวนะครับชุดนี้ลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าจากนครนายกสั่งมานะครับเป็นชุดนี้นะครับเป็นสีเขียวโทนสีเขียวดำนะครับ เป็น sub แม่เหล็ก180นะครับข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับข้างหลังก็จะเป็น เนี่ยนะครับ switching จะแปะไว้ให้ทุกตัวนะครับยกเว้นลูกค้าสั่งว่าจะแยกนะครับ แต่จะทางร้าน อันนี้ไปก็จะแปะให้ทุกตัวนะครับ switching นะครับ มี speakon ให้พร้อมนะครับเหมือนเดิมแยกเหมือนเดิมนะครับซาวจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ข้างหลังก็จะหุ้มหนังนะครับให้หมดเหมือนเดิมนะครับ เป็นสักหลาดนะครับตัวนี้ตัวซาวก็เป็นสักหลาดเหมือนเดิมนะครับชุดนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็เพิ่มสเปคขึ้นมาลูกค้าเพิ่มสเปคขึ้นมาครับ ชุดนี้จบอยู่ที่ 18,800 นะครับชุดนี้ลูกค้าสั่งมานะครับในราคานี้นะครับจบที่ 18,800 นะครับชุดนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับ ชุดนี้ไฟเป็นสีเขียวนะครับไฟเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ
Somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know the pain. When I daydream, into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hand when you was going up. So let me apologize. I'm make up, make up, make up, make up all those times. 'Cause your love, don't wanna lose. I'm begging, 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 begging you. Never mind, I'll find someone like you. I wish Nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
โอเคครับสำหรับชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับชุดนี้เป็นไฟสีเขียวนะครับตัวงานซาวก็เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับสีเขียว ปนด้วยดำนะครับเป็นเขียวดำนะครับชุดนี้นะครับลูกค้าจบมานะครับที่ 18,800 นะครับชุดนี้ ก็สเปคตามที่บอกนะครับก็คือแหลม4 นิ้วนะครับ2คู่ เสียงกลาง6 นิ้วครึ่ง2คู่นะครับ ซับ10 นิ้วแม่เหล็ก180นะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับ103 นิ้วนะครับชุดนี้ ก็จบที่ 18,800 นะครับ รีวิวก่อนส่งลูกค้านะครับชุดนี้สวยๆแล้วครับ สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรช่างไว้ให้นะครับก็โทรมาติดต่อช่างได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ